สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ครับพามาชมโรงแรมครับเรียกได้ว่าเป็น Authentic เลยนะฮะ หนึ่งสามเจ็ด Pillar นั่นเองนะมีสถ-สองที่ใหญ่ๆที่เชียงใหม่นะดังมากแล้วก็ที่กรุงเทพนั่นเองครับ หนึ่งสามเจ็ด Pillar ครับก็ใครอยากที่จะดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับลองส่งคลิปนี้ให้เพื่อนๆดูกันได้ครับเผื่อที่จะตามไป Booking กันนะครับอันนี้ก็ได้ช่วง rate โปรโมชั่นมาครับสวยงามมากโรงแรมเป็นแบบว่าแนว authentic นะเป็นแบบเอ่อ local luxury อะครับ งาน detail สวยครับผมแล้วก็โรงแรมกลางๆนะครับไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปอันนี้เป็นตัวแต่ละชั้นนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ ช่วงนี้เราก็มาอยู่ในสถานการณ์หน้าเอ่อโควิดนะเราก็ใส่แมสไว้นิดนึงนะครับ ป้องกันการระบาดของโรคครับผม นี้เป็นห้องอาหารชั้นบนนะฮะชั้นที่เป็นสระว่ายน้ำไฮไลท์ของที่นี่นะครับเป็นสระว่ายน้ำนะมันจะเป็นเหมือน panoramic นะครับเป็นเป็นอยู่ที่ดาดฟ้าด้านบนนะครับผมสวยงามมากใครที่เข้ามาพักที่นี่ก็อย่าลืมขึ้นไปถ่ายรูปกันนะครับมีสองโซนนะอันนี้เป็นอุโมงค์นะครับที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นกระจกกระจกที่มองลงไปเห็นด้านล่างได้นะครับไปยืนได้นี่ครับสูงอยู่นะประมาณ ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกชั้นประมาณสามสิบนิดๆอะไรเงี้ยนะครับยี่สิบหก สามสิบ ประมาณนี้ครับอันนี้เป็นวิวด้านในกรุงเทพนะครับอยู่ประมาณโซนทองหล่ออะไรประมาณนี้ครับสระว่ายน้ำจะมีสองโซนนะโซนชั้นนี้ชั้นนี้ข้างๆเนี่ยครับแล้วก็มีโซนชั้นข้างบน ข้างบนมันจะเป็นแบบเอ่อพาโนรามาเลยนะฮะอยู่ตรงตรงกลางแล้วก็มองเห็นได้สองข้างอันนี้เป็นแบบว่าเหมือนเอ่อ ชิลๆนะครับเป็นสระ ชิลๆสระเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ข้างล่างตรงนี้มีห้องอาหารแล้วก็มีสระว่ายน้ำ นะครับสวยงาม บรรยากาศดีมากๆเลยครับเพื่อนๆคนไหนอยากให้ไปรีวิวที่ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่บริการก็ติดต่อมาได้นะครับที่ ไอ จี ของผม kan underscore kub ครับเผื่อมีโอกาสได้ collab กันนะครับเป็นสินค้าหรืออะไรก็ได้นะฮะ นี่อันนี้เป็นเลเบสนะครับสวยงามเอ่อนักท่องเที่ยวต่างชาติจะนิยมมาที่นี่กันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำ marketing อะไรนะอันนี้จะเป็นแบบเหมือนจากุชี่นะครับ บ่อแช่ นี่ แล้วก็วัสดุเขาใช้เป็นเหมือนพวกหิน หินแบบเย็นๆเนื้อหินเย็นๆเลยนะฮะทำให้ดูแบบสบายนวลตานะครับเนี่ยที่เรามองเห็นข้างบนนี้เป็นสระว่ายน้ำอีกอันหนึ่งนะอยู่ข้างบนนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะมาจัดงานปาตรงปาร์ตี้รับรองได้เลยครับว่ามาถ่ายตรงวิวสระว่ายน้ำนี่เป็น iconic เลยนะเป็นจุดที่แบบว่าโดดเด่นมากสำหรับโรงแรมนี้ครับ นี่ ก็ ขึ้นมาข้างบนกันนะครับ ชั้น R นะ เป็น rooftop แล้ว นี่จ้ะ
ชมวิวไป
เฮิบเฮิบเห็นไหมครับ
ข้างในนี้แอร์เย็นมากเลย
ก็จะมีโซนเนี้ยแยกเอาไว้ เป็นข้างในนี้จะมีแอร์นะครับ เย็นฉ่ำชื่นใจ
นี่เดินลงไปได้ก็มีสระว่ายน้ำนะครับ
เอาไว้ ชมวงชมวิวอ่านหนังสือเก๋ๆนะฮะ แล้วก็ออกไปด้านนอกกันได้นะครับ
ที่เรา
นี่อันนี้ที่เมื่อกี้เราไปดู เออสระว่ายน้ำชั้นประมาณนี้ฮะ ยี่ ยี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เนี่ย อืม เห็นไหมฮะ ยี่สิบเก้า จะเป็นไอ้สวนเล็กๆนะ ที่เรา ที่เราปลูกพวกเขาเรียกอะไรอะผัก แล้วก็มาทำอาหารกินตอนเช้าตอนกลางวันอย่างเงี้ยครับ เขาจะมีสวนน่ารักน่ารักอยู่ นี่ครับ อันนี้จะเป็นชั้นบนสุดชั้น R นะ ชั้น rooftop
มีสถานีไฟนะ
นะฮะ บรรยากาศดีมากครับ ชิลสุดเลยนะ เหมือนอยู่รีสอร์ทต่างจังหวัดต่างประเทศ พวกบาหลีหรืออะไรอย่างนี้เลยนะ บรรยากาศแบบชิลสบายนะครับ เพื่อนๆคนไหนชื่นชอบสนใจอยากจะไป relax ไปผ่อนคลายก็แนะนำเลยที่นี่เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ is a must นะ ที่ควรจะไปในกรุงเทพ อืม สวยงามครับ ลองส่งคลิปนี้ไปให้ดูก่อนได้นะ ใครที่วางแผนจะไปหรือว่าจะจัดงงจัดงานอะไรที่ไหน ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งใน choice ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะ ที่จอดรถก็สะดวกครับ สะดวกสะอาดสบายแล้วก็สว่างด้วย ไม่ได้เป็นจอดแบบใต้ดินแบบมืดๆนะครับ อันนี้เป็นแบบตึกจอดรถสวยงามเลย อืม ก็ค่อนข้างประทับใจนะครับที่นี่ เก็บรายละเอียดดี ตกแต่งสวยนะ วัสดุดีครับ นี่ก็จะเป็นห้องอาบน้ำมีเอ่อเซ็นเซอร์นะ เอาไว้เปลี่ยนชุดเวลามา เอ่อ ถ่ายรูปข้างบนหรือมาเล่นน้ำข้างบนอะไรอย่างเงี้ยได้ครับ นี่ครับ อันเนี้ย อันนี้เดินเดินมาทางนี้ เออ นี่ครับสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ เออ อันนี้มีบ่อชากุชิครับ สองข้างนะ แล้วก็นี่นี่อีกอันนึง แล้วก็ตรงกลางเนี่ยครับ มันจะเป็นสระว่ายน้ำยาวๆออกไป อันนี้คือเป็นไฮไลท์เขาเลยนะครับ คือถ้ามาก็คือต้องต้องถ่ายกับมุมนี้ <laughs> นะ เป็นอะไรที่แบบโอ้สุดยอดมากนะ ตอนกลางคืนถ่ายสวย ตอนเช้าก็แบบกำลังดีเลยนะ งานแบบ งานผิวผิวแสงแสง สว่างสว่าง สวยๆเก๋ๆนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะ ถ้าวิวแบบนี้ สวยงามมากครับ แล้วก็ตัวสระว่ายน้ำน่าจะเป็นเหมือน เป็นกระเบื้องหินอะไรสักอย่างหนึ่งผมว่ามันมันอันนั้นดีคลีนดี เดี๋ยวเรามาดูห้อง สามสองศูนย์ห้า นะครับ พอดีวันนี้เพื่อนเปิดห้องไว้ แล้วก็มาขอถ่ายรีวิวไว้นิดหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ ห้องค่อนข้าง จัด layout ได้ดีเลยนะครับ ห้องใหญ่ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนเอ่อ snack bar ครับ มี partition เลื่อนปิดเอาไว้สองข้างนะประตู นะครับ เข้ามาอึ๊บ ก็จะมี set up เอาไว้นะครับ มีตู้เย็นเล็กๆมินิบาร์นะครับ มีชา มีกาแฟ มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆนะครับ อันนี้เขาเปิดไว้น่าจะเป็นห้องสวีทนะครับ เป็นห้องใหญ่ นะ นะครับ จัดเต็มมาก <laughs> แล้วก็มีสนง snack ขนมขนมอะไรอย่างนี้ครับ มีอุปกรณ์การ mixology ต่างๆ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฮะ เอ๊ะ น้ำแข็ง นะเพื่อนๆคนไหนอยากจะติดต่องานนะครับ ติดต่อผมได้เลยนะ ไอ จี เค เอ็น underscore เค ยู บี อันนี้เป็นชาที่เป็นออร์แกนิก แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นของเขาโดยเฉพาะนะ เป็น monsoon tea นะครับ เป็น ชาที่ที่เอ่อทำขึ้นมาเองนะ เป็นเอกลักษณ์เป็น unique ของเขาเลยนะครับ มีที่นี่นะครับ ก็จะเป็นซองชาอย่างดีเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ครับ อืม กลิ่นหอมครับผม เพื่อนๆคนไหนมาก็ เออลองสั่งดูได้นะฮะ ก็สำหรับงานอีเวนต์นะครับ งานพิธีกรก็ติดต่อกันมาได้เช่นเดียวกันนะครับ ยังรับงานพิธีกร รับงานถ่ายโฆษณาถ่ายแบบเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวห้องพักนะครับผม นี่ เตียงใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีตัวแผง control นะ ควบคุมแอร์ ควบคุมแสงสว่าง สวยงามครับผม งานเอ่อค่อนข้างใหม่เลยนะ ถือว่าเป็นโรงแรม เรียกได้ว่า ไม่ได้เป็น chain อะไรมากมายนะ แต่ว่าตกแต่งสวยเก๋ แล้วก็ ดูแบบรายละเอียดดีนะ วัสดุดีครับผม นี่ มีอีกที่หนึ่งอยู่ที่เชียงใหม่นะ ผมยังไม่เคยไป อันนี้ หนึ่งสามเจ็ด Pillar Bangkok นะครับ นี่ครับ ก็เรียกได้ว่าจัด layout ดี เนี่ยมีกระเป๋าอันเล็กๆ เอาไว้เวลาขึ้นไป เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า rooftop swimming pool ครับ อืม นี่ครับ แล้วก็มีตู้เซฟ มีเก็บของต่างๆได้ ฮึบฮึบ แล้วก็โซนฝั่งนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็มีนี่ มี toilet แยกนะครับ แล้วก็มี shower อยู่ข้างๆ เป็น automatic นะ <laughs> เรียกได้ว่าค่อนข้างสวยเก๋ modern แล้วก็ตกแต่งสวยงาม นี่เป็นเป็นหินนะครับ หินเย็นๆเลยนะฮะแล้วก็มีตัว amenity ของ ฮาน นะครับ หนึ่งสามเจ็ด Pillar ดีครับ ประทับใจ ราคาค่าห้องก็แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนสนใจชื่นชอบนะ อยากจะ เอ่อเข้าพักก็ลอง book กันมาดูได้ครับ มี raw bathtub ครับ น้ำอุ่นๆ แช่สบายๆนะฮะ ก็เปิดชมวิวด้านข้างได้เช่นเดียวกัน แล้วก็มีเอ่อ partition กั้นข้างนี้ครับ เพื่อที่จะเป็นความเป็นส่วนตัวมากขึ้นเวลาอาบน้ำอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีข้างนอก อันนี้จะเป็นพัดลมข้างนอกนะครับ แล้วก็เป็นสวิตช์เปิดปิด นี่ เดี๋ยวเรามาดูตรงระเบียง ระเบียงที่ให้ก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะ อารมณ์เหมือนไปบาหลีหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เปิดเป็นเฟรมกระจกบานใหญ่นะ ออกมาข้างนอกมีเลเบสตัวหนึ่งนอนได้แบบตัวใหญ่อะนะ น่าจะประมาณ ห้า ฟุตได้นะครับ queen size แล้วก็มีเก้าอี้โยกนะครับ เปิดพัดลมสบายๆเลยนะ ชิลๆ บรรยากาศดีมองลงไปเห็นข้างล่างเลยนะ มีเอ่อย่านใจกลางกรุงเทพเลยนะครับ สวยงามมากที่นี่ เพื่อนๆคนไหนชื่นชอบสนใจนะฮะ ก็ลองส่งคลิปไปดูกันได้ เผื่อจะชวนกันมานะครับ จัดงานปาร์ตี้หรือว่าจะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะ ที่นี่ก็แนะนำเลย จริงๆ เป็นการตกแต่งที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ local แต่ว่าอินเตอร์ เออ อย่างนี้ดีกว่านะ สวยงาม สวยหรู เห็นไหมฮะ ม่านก็มีสองชั้นนะ มีบังตาแล้วก็มีตัวกัน ยู วี นะครับ นี่ ตัวนี้ อึ๊บ ก็ standard ค่อนข้างดีนะครับ ดูจากการตกแต่ง amenity เอ่อ วัสดุอุปกรณ์ แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เรียกได้ว่าเทียบ ห้า ดาวได้เลยนะครับ นี่ ใช้ผลิตภัณฑ์ของฮานนะฮะ เทียบ ห้า ดาวได้เลย มีไดร์เป่าผมอยู่นะครับ ด้านล่างเก๊ะ อึ๊บ แล้วก็อันนี้นะ สำหรับใครชอบ bath bomb ก็ที่นี่ห้ามพลาดเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศช่วงตอนเช้ากันบ้างนะว่าเป็นยังไง นี่ ตรง hallway ตรงทางเดินเนี่ยครับ ก็จะค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวนิดหนึ่งเนาะ เงียบๆนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ชั้น สามสิบสอง เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน อึบอึบดูสิฮะ รายละเอียดดีมากเลยนะ ขนาดอยู่ในลิฟต์ ก็จะมี มีเหมือนกับเขาเรียกอะไร เป็นไฟ ambient นะ สะท้อนอยู่ในตัวลิฟต์ ชั้น ยี่สิบเก้า นะฮะ จะเป็นสวนที่เอาไว้ปลูกแครอทกระปุกกระปิกน่ารัก <laughs> นะครับ เดี๋ยวในลิฟต์เขาก็มีโฆษณา มีเอ่อบรรยากาศโรงแรมนะครับ นี่ อันนี้เป็นที่จอดรถนะที่ผมบอก ค่อนข้างสะอาดเลยนะ ใหม่สะอาด แล้วก็เอ่อโปร่งโล่งสบายสวยงามนะครับ จอดรถได้แบบว่าไม่ต้องกังวลเลย บางที่เป็นใต้ดินอาจจะน่ากลัวนิดนึงนะ แต่ที่นี่ก็คือเป็นตึกจอดรถสวยงาม อันนี้เป็นโซน Executive เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเหมือนพวก long stay หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ คนต่างชาติที่เข้ามาอยู่แบบนานๆแบบเป็นเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องฟิตเนสครับ ผมชอบรายละเอียดการตกแต่งเขานะ เป็นแบบไทยๆ แต่ดูแบบ modern clean ดูอินเตอร์ดีครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู นี่เป็นห้องล็อกเกอร์นะ แล้วก็เป็นห้องน้ำ ตกแต่งสวยงามฮะ หนึ่งสามเจ็ด Pillar เพื่อนๆคนไหนเคยไปที่เชียงใหม่ก็ลองเอ่อเม้นนะครับ ลองเม้นกันมาได้ว่าเป็นยังไงนะ หนึ่งสามเจ็ด Pillar ที่เชียงใหม่นะ หรือว่าจะส่งเอ่อใส่ลิงก์เอาไว้ก็ได้นะ ใต้คอมเมนต์ เผื่อผมจะตามไปดูนะครับ อ่ะ ลองเข้าไปดู ปึ๊บ นะข้างในนี้นะครับ มีสองโซนนะ โซน cardio ฝั่งนี้ แล้วก็โซนฝั่งนู้นจะเป็นเหมือนพวกสตูดิโอเอ็กซ์ไซส์ครับ ก็เรียกได้ว่ากว้างขวางนะ มีอุปกรณ์ boxing นะ ต่อยมวย ต่อยอะไร มีตู้กดน้ำครับ มีลำโพงต่อเพลงได้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามกันอยู่นะฮะ ก็ฝากเข้าไปดูใน Instagram นะครับ จะมีไลฟ์สไตล์ต่างๆของผมเช่นเดียวกันฮะ ก็มาเป็น เอฟ ซี กันนะครับ มาอยู่ด้วยกันเผื่อที่จะแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กันและกันนะครับผม ใน ไอ จี ผม เค เอ เอ็น underscore เค ยู บี ครับ นี่ ผมว่างานตกแต่งที่เนี่ยเขาแบบรายละเอียดดีนะ ไม่ว่าจะเป็นพรม เป็นขอบคิ้วโครงไม้ต่างๆ หรือว่าตัว partition กั้นอะไรอย่างเงี้ย อืม รายละเอียดเขาดีมากเลยนะครับที่นี่ นี่ครับ มาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสวน การ์เด้นเล็กๆ น่ารักนะครับ บรรยากาศดีมาก คือถ้าไม่บอกว่าอยู่ใจกลางกรุงเทพนี่คือแบบนึกว่าอยู่ต่างประเทศอะ ดูดิฮะ <laughs> มีแบบ pavilion น่ารักน่ารักเนาะ <laughs> ชิลมาก อารมณ์เหมือนแบบสวนอังกฤษหรืออะไรครับ เขาตกแต่งดีรายละเอียดดีเห็นไหมครับ landscape ความแบบใส่ใจรายละเอียดน่ารักครับ อืม น่ารักมากที่นี่ ใครมีโอกาสก็ลองมาพักสักหนึ่งคืนดูนะครับ อันนี้เป็นช่องที่เมื่อคืนเราเราเราเห็นจากข้างบน ที่บอกว่าเป็นอุโมงค์เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นพื้นที่มันเป็นกระจกอะครับ อืม ดูดิ partition เขาน่ารักนะ เออทำเป็นลายเป็นอะไรแล้วก็แบบ เป็นเหมือนช่อง service หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะปิดเอาไว้ อืม น่ารักดีนะ สวยงาม ก็อย่างที่บอกครับ โซนโรงแรมเขาจะมีฝั่งที่เป็นเอ่อ long stay guest นะครับ แล้วก็เป็นเอ่อฝั่งโรงแรมที่เป็นห้องพักรายวันอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนตัวเครื่องอุปกรณ์นะ เขาก็ค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวครับ นะฮะ ก็แสงจะเข้ามาทางนี้นะตอนเช้า ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบแสงมากก็สามารถที่จะหรี่เขาเรียกอะไรอะม่านม่านลงมาได้นะครับ ม่านเป็นแบบ เป็นแบบสไลด์ลงมาครับ นี่ อันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ ที อาร์ เอ็กซ์ ได้ มีเครื่อง machine มี free weight นะครับ สวยงามครับผม เพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนครับ มีผลิตภัณฑ์สินค้าบริการอยากให้เข้ามา collab รีวิวด้วยกันก็เอ่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ลองติดต่อกันเข้ามาได้เผื่อจะมา collab ด้วยกันนะฮะ นี่ก็จะเป็นโซน free weight นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งห้องอาหารอึ๊บแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ operate นะ เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรกึ่ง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 แบบว่า cigar bar อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม ชิลๆ เมื่อวานที่เรามาก็จะอยู่ข้างล่างนี้ เดินทะลุกันได้ แล้วก็ตัวนี้ฮึบออกไปจะมองเห็นนี่สระว่ายน้ำที่เมื่อวานเรามาถ่าย เห็นไหมครับ งานเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ตัว Architect ตัว Landscape ตัว Layout อ่ะ มัน มันแบบ เออ มันรายละเอียดมันดีอ่ะ ดูดิ เห็นป่ะ แสงเงาวัสดุอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆลองแบบมา มาถ่ายรูปยืนตรงกลางตรงนี้ถ่ายรูปแล้วคือแบบมัน perfect มากนะ แสงตอนเช้า แสงตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับ เท่มากเลย อันนี้เป็นโซนสปานะฮะ นิทราสปา เราต้อง book book เอาไว้นะฮะ ถึงจะเข้าไปใช้บริการได้ ก็จะมี มีหลายฟังก์ชันเลยนะ เพื่อนๆคนไหนอยากจะมาลองเปลี่ยนบรรยากาศก็แนะนำที่นี่นะครับ งานตกแต่งงานศิลปะคือแบบ อืม ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะ ค่อนข้างรายละเอียดเยอะ เดี๋ยวเรามาดูรายอาหารเช้ากันนะครับว่าเป็นยังไง นี่ครับ โอ้โห มาแล้ว มีครัวซอง มีอะไรมากมายเลยนะครับ แล้วก็จะมีสอง สองโซนนะ ด้านนอกแล้วก็ด้านใน ด้านในนี้จะมีแอร์นะครับ อาหารเช้าก็จะเป็นแบบ เอ่อ อินเตอร์บุฟเฟ่นะครับ มีเบเกอรี่ มีอะไร นี่ครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้มา มาพักที่โรงแรมก็สามารถเข้ามาใช้บริการห้องอาหารได้เช่นเดียวกัน ปึ๊บ เปิดให้มันดูข้างนอก บรรยากาศดีครับ มาช่วงเช้าๆก็ยังไม่ร้อนมากก็โอเคนะฮะ ถ้าบ่ายๆตรงนี้อาจจะแดดลงนิดนึง นี่ค่ะ มีบ่อปลาคาร์ฟด้วย อ่า สะอาดน่ารักนะ น้องก็ว่ายไปว่ายมาอยู่ อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ สะดวกสบายจริงๆ ข้างนอกก็จะมีแอร์ให้นิดนึงนะฮะ เผื่อว่าอบอ้าวก็เปิดแอร์ได้ครับ นี่ ตัวโต๊ะตัวเอ่อไม้ตัวหินอะไรคือค่อนข้างคลีนดีนะครับ นะฮะกระปุกกระปิกน่ารัก อันนี้ก็สั่งเป็น à la carte แต่ว่าเป็นบุฟเฟ่ à la carte นะครับ เขาจะ ตักมาให้เป็น portion เป็นอะไรเงี้ย นี่ อึบ น่ารักมากครับ ใครที่มาก็ ลองมาดูนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศ มีหลายที่เลย เนี่ยเห็นไหม Small Luxury Hotel of the World น่ารักจริงๆครับที่นี่ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ อยากเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนก็ติดต่อกันมาได้นะครับ เผื่อได้มีโอกาสร่วมงานกันครับ ไม่ว่าจะเป็น สินค้าบริการสถานที่หรือว่าจะ ให้สปอนเซอร์ด้านล่างคลิปก็ได้นะครับ เป็นเหมือนกับเครดิต thank you ให้นะครับ จะกราบขอบพระคุณมากเลยนะฮะ ดูกระเบื้องเขาดีครับ เห็นปะงานรายละเอียดมันดีมาก เป็นไอเหมือนโลโก้ของเขาว่าหนึ่งสามเจ็ด Pillar นะครับ ที่นี่แบบสุดจริงๆ Small Luxury Hotel of the World นะฮะ นี่ บรรยากาศเมืองกรุงเทพ สวยงามครับ ไม่แพ้ที่ไหนในโลกเลยจริงๆ ถ้าฝรั่งมาเที่ยวก็คงจะแบบ ชอบติดใจ เออ ถึงว่าเขามีเป็นห้องแบบ long stay อยู่ก็คงคงเอาไว้บริการสำหรับ นักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาพักยาวๆจริงๆนะ ที่นี่คือแบบบรรยากาศดีมาก บ่อจากุชิสองข้างครับ แล้วก็มีนี่ พาโนรามา rooftop เลยทีเดียวนะ เห็นได้แบบ เรียกได้ว่า สามร้อยหกสิบ องศา ใครมีโดรนเอามาถ่ายตรงนี้โคตรเท่เลยนะ <laughs> แบบว่าเป็นมุมจากสระว่ายน้ำแล้วก็ดึงโดรนขึ้นไปด้านบนแบบว่าซูมเอาอะไรเงี้ย เท่สุดๆ ดูดูตัวสระเห็นปะ เขาใช้เหมือนเป็นหินอะไรสักอย่าง ผมไม่แน่ใจเป็นเป็นหินอ่อนแบบคาเรล่าหรืออะไรแบบ คือมันเนียนละเอียดนะ เย็นสบายนุ่ม นะครับ ก็ใครอยากที่จะมาจัดปาตรงปาร์ตี้ลองติดต่อเขาดูนะ ผมว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่เรียกว่าแหมจัดหนักจัดเต็มจริงๆ รายละเอียดเยอะสวยงามนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและปลอดภัยครับ สวัสดีครับ